น่าจะรู้ตั้งแต่แรกว่านายอยู่นี่
โซนิก
เพื่อน วันนี้อากาศดีสุดๆเลย เราน่าจะไปโต้ลม หรือจัดชีสด็อกซะหน่อยนะ
เช็คสภาพอากาศก่อนไหม
ประเด็นคือฝนไม่ตกไงล่ะ
โทษทีนะโซนิกแต่ฉันแต่งเครื่องยังไม่เสร็จเลย
แล้วทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกเล่า
งั้นช่วยฉันหน่อยได้ไหม มีร้านโลหะยุทธฐานหน่วยต่อต้านนะถามเขาว่ามีปลั๊กข้อเหวี่ยงสำรองไหม
ทุกอย่างได้เสมอเพื่อนซีเจอกัน
โทนาโดหรือฉัน
อุ๊ปส์โทษที โหดูกระดาษทั้งหมดนี่สิ วันนี้เธอทำงานหนักมากกว่าเทลซะอีก
มันไม่สำคัญหรอก
นี่มีใครที่นี่รู้จักการมีเวลาที่ดีบ้างไหม
แทงเกิลกับวิสเปอร์รู้ดี
เหรอ
ไม่มีอะไรหรอก ฉันแค่ไม่เห็นพวกเขามาสักพักแล้ว ตั้งแต่พวกเขามัวทำภารกิจและฝึกซ้อมออกกำลังกาย และทุกครั้งที่พวกเขากลับมา พวกเขาก็ยุ่งอยู่กับทีมไดมอนด์คัตเตอร์ มันเหมือนพวกเขาลืมฉันไปแล้วนะ
จูน
แต่ฉันมีเรื่องให้ทำมากมายอยู่แล้ว เลยไม่ต้องพบปะทางสังคมใดๆ นายคงเซอร์ไพรส์แน่ๆว่าทำไมเอกสารกองโตเยอะขนาดนี้ เอาเป็นว่าฉันจะกลับไปทำงานต่อละ ขอบคุณที่แวะมานะโซนิก
ฮะ ฮะ
อีกแล้วเหรอ
ไม่มีเวลาแล้ว พวกเรามีภารกิจสำคัญต้องทำ
ชายหาดชายหาดวู้ฮู้ ตรงนี้ละเหมาะเลย ยังใกล้กับที่เล่นน้ำและก็เล่นประสาทไฟได้อีกด้วย
เนี่ยเหรอภารกิจที่นายว่า
ไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แล้ว จูน ฟังนะ ถ้าการช่วยโลก900 ครั้ง สอนฉันได้อย่างหนึ่ง คือเราควรคำนึงถึงการเตรียมพร้อมในระยะยาว
ฉันรู้
ใช่ แต่มันมีมากกว่าการทำงานหนักอีกนะ ถ้าเธอฝืนตัวเองจนเกินไป หรือถ้าเธอมัวแต่เก็บความรู้สึกของตัวเองไว้ เธอก็จะหมดไฟ และไม่สามารถช่วยใครได้เลยนะ ฉะนั้น มามีช่วงเวลาดีๆกับเพื่อนๆกันเถอะ
ขอบคุณนะ
วู้ฮู้จูนมาเร็วๆ
ฉันมาแล้ว ฉันมาแล้ว
ฮะ
นี่มาเล่นวอลเลย์บอลกัน อุ๊ปส์โทษที
ฉันไปเอาเอง ฉันไปเอาเอง
ฉันขอบอกเลยนะ ถ้าเราปรับที่นั่งดีๆตั้งแต่แรก ป่านนี้เราคงได้นั่งที่เรียบๆไปนานแล้ว
เราจะไปโต้คลื่นกันทั้งวันอยู่แล้ว วางของไว้ใกล้ๆน้ำก็พอ เราจะได้หยิบของได้สะดวก
ฉันวางล่มได้ยัง
ไม่
เฮ้ นั่นใช่
ชายหาดนี้คงไม่มีที่พอสำหรับทุกคนสินะ
มีที่ตั้งเยอะตั้งแยะ
ใช่ พวกนายจะทำอะไรก็เชิญ พวกนายอยู่ในที่ของนาย ส่วนเราก็อยู่ในที่ของเรา
ไม่มีทาง เขาเนี่ยแหละจะทำพวกเราเสียบรรยากาศหมด
โทษทีนะ ฉันเนี่ยนะที่ทำเสียบรรยากาศ
พอกลับมาคิดดูแล้ว จูน มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่พวกนั้นเคยลักพาตัวเธอไปนี่
มันก็ใช่อ่ะ แต่ว่าอย่างน้อยพวกเขาก็ช่วยเราปกป้องโลกนะ
และมีช่วงหนึ่งที่ฉันก็เคยขโมย Extreme Gear ของเจ็ทไป
พวกนายต่างหากที่ทำตัวทำลายบรรยากาศออกไปจากชายหาดของเรานะ
เฮ้ย
พวกเรามาก่อนนะ
พิสูจน์สิ
เห็นได้ชัดว่ามีใครสักคนต้องไป และเพื่อให้มันแฟร์กับเจ้าของที่ชายหาด ซึ่งเป็นที่ที่เราจะมาสนุกโดย การแข่งขันไงล่ะ
พวกเราเอาวอลเลย์บอลมาน่ะ
พวกเราไม่จานล่อนนะ
มาแข่งกันดีกว่า
ฉันจะเอาชนะแกให้ได้เลย
พวกเราจะเล่นทุกเกมตามที่กำหนดมาเมื่อกี้ ใครชนะเยอะสุดก็อยู่ที่นี่ต่อตกลงไหมตกลง
พวกเราจะบี้นายให้เละเลย
เกมที่ 1ขว้างจานร่อน
ฮ่าฮ่า ว้าว
Yes!
ทีมโซนิก1ส่วนทีมบาบิลอน0เกมที่ 2 แข่งว่ายน้ำ
ถึงแล้วเว้ย
ทีมโซนิก1ทีมบาบิลอน1เกมที่ 3 สร้างประติมากรรมจากทราย ทีมโซนิก2ทีมบาบิลอน1เกมที่ 4 แข่งเซิร์ฟ
เล่นเซิร์ฟชิว
ทีมโซนิก2ทีมบาบิลอน2เสมอกันครับ เกมรอบตัดสินแข่งวอลเลย์บอล
ทีมไหนที่ได้ 21 และนำห่าง2แต้มก็จะเป็นผู้ชนะ ไม่มีข้อแก้ตัว เป่ายิงฉุบหาผู้เสิร์ฟคนแรก
เป่ายิง ฉุบ
เอาฮึ
ออกไปแล้ว
1-0
เฮ้ย
เอ๊ะ
ย่า
เทงเกิลรับไป
ได้เลยเธอต่อเลยวิสเปอร์ โทษทีนะมีซ้อมนะเดี๋ยวกลับมา
5-3 5-6
จูน
19-20
เอาล่ะทีม มันมาถึงจุดนี้แล้ว อีก1 คะแนนเท่านั้น และชัยชนะจะเป็นของเรา จะปล่อยให้พวกเขาเอาไปไหม
ไม่
และเพื่อเป็นการเตือนฉันด้วย เรามาที่นี่กันทำไมกันนะ
มาผ่อนคลายที่ชายหาดไงเล่า
พวกเรามาทำอะไรกันนะ
ผ่อนคลายที่หาด
เอาละฉันมีแผนแล้ว อย่างแรกที่เราต้องทำให้เจสแยกตัวออกมาจากพวกเขา พวกเราจะใช้ประโยชน์จากอีโก้ของเจส ส่วนแทงเกิลกับวิสเปอร์ เธอสองคนพยายามทำให้เวฟกับสตรอมห่างจากเน็ตเพื่อพวกเขาแตกตื่นตลอด และทำให้เจสรู้สึกว่าเขาเหลือแค่คนเดียว จากนั้นเมื่อนายสร้างช่องโหว่หลอกลวงเขา เขาก็จะต้านทานไม่ไหว ซึ่งประเด็นก็คือพวกแก๊งบาบิลอนประเมินฉันต่ำไปและไม่รู้ด้วยซ้ำว่าฉันอยู่นี่ และทำให้พวกเราพลิกกลับมาเสมอได้
21-20
ว้าว
22-20 ทีมโซนิก3ทีมบาบิลอน2ทีมโซนิกชนะ
เธอทำได้
MVP ล่ะ MVP วู้ฮู้
เห็นไหม มันไม่สำคัญหรอกว่าเราจะกางร่มหรือไม่กางอ่ะ
ถ้าเธอยังพูดอีกคำหนึ่งนะ
พูดอีกคำหนึ่ง
พอกันที
นี่ฉันไปเก็บลมได้แล้วหรือยัง หรือว่า
ต้องการอะไรอีก
เราสงบศึกกัน วันนี้อากาศดีสุดเลย และพวกเรายังพกพวกขนมมาแชร์กับพวกนายด้วยนะ
อีไม่อะ
พวกเราก็เหมือนกัน
ใครมันจะอยากไปอยู่กับพวกมันวะ
ไม่เอาหน้าพวก บางทีนายจะได้แก้มือก็ได้นะ
ได้ก็ได้ ถ้าพวกนายอยากให้พวกเราอยู่ด้วยขนาดนั้นล่ะก็นะ
กรอบๆไปเลย
ไม่มาร์ชเมลโล่ที่ดีต้องอยู่ในไฟที่พอเหมาะ นายต้องหาจุดที่ใช่และหมุนมัน
นี่แหละ perfect
อี
พวกอ่อนหัด
ว่าไงนะ
โลวิสเหรอ
นั่นโกงหรือเปล่า
เฮ้ย วันนี้สนุกมากเลยนะ ฉันคิดถึงวันที่เราอยู่ด้วยกันนะเพื่อน
ฉันก็เหมือนกัน ช่วงหลังๆฉันทำงานหนักเกินไปหน่อย
งั้นเรามาหยุดพักและดื่มด่ำไปกับบรรยากาศกันเถอะ
ได้เลย
แล้วถ้าเป็นสุดสัปดาห์ล่ะ
สุดสัปดาห์ก็ได้นะ
จบบริบูรณ์
Can you see the sun is shining on me? It makes me feel so free, so alive. It makes me want to survive in the sky. It makes me feel so high. The bad times pass me by. 'Cause today it's gonna be a brighter day. Can you feel the sunshine? Does it brighten up your day? Don't you feel that sometimes you just need to run away? I feel like I am waiting for another day when the clouds go away. Can you feel it? Feel the sunshine. Can you feel the sunshine? Does it brighten up your day? Don't you feel that sometimes you just need to run away? Reach out for the sunshine. Forget about the rain. Just think about the good times and they will come back again. Feel the sunshine. Can you feel it? Oh, feel it.